เราสามารถดูได้เลยว่าเทรนในเรื่องของเอ่อการคลิกเข้ามาเนี่ยช่วงไหนที่น้อยช่วงไหนที่เยอะนะครับ ในที่นี้เนี่ยกำลังบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันติดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คลิกเนี่ยต่ำ traffic ผมจะเพิ่มได้อีกหลายเท่าเลย คือเป็นหลักหมื่นได้เลยนะครับ แค่ keyword ตัวเดียว เพิ่ม traffic หลักแสนโดยการใช้ Claude วิเคราะห์ Google Search Console ทำอย่างไรมาดูกัน ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์นะครับ คือต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ยในการมาประเมินหรือ Customize ประสิทธิภาพของ SEO ณ ปัจจุบันได้ ทีนี้เนี่ยอย่างคลิปนี้เนี่ยผมเลือกในตัวของการใช้ Claude มาวิเคราะห์ใน part ของ Google Search Console ถามว่าทำไมต้องใช้ Claude นะครับ คือคือแยกอย่างนี้ก่อน หลายคนที่ปัจจุบันใช้ทั้ง ChatGPT ใช้ทั้ง Claude ใช้ทั้ง Gemini เนี่ย คือ สาม ตัวนี้มันมีความแตกต่างกัน แต่มันมีตัวเดียวที่มันสามารถที่จะสร้างเป็นเอ่อ front end แล้วก็เป็นในลักษณะของ React ได้ก็คือตัว Claude นะครับ มัน gen ออกมาเป็น visualization คือเป็นลักษณะของผลลัพธ์ที่เป็น สาม มิติปะอะไรอย่างเงี้ย คือคือหรือทำให้มันเป็นลักษณะของ React อะครับ มันสามารถที่จะแบบทำออกมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนำโค้ดไปที่อื่นต่อ เพราะงั้น Claude มันเลยเป็น part ที่เราสามารถนำมา analyze นะครับ เอาตัว Data นี้มา analyze แล้วก็มาประเมินมาโชว์ผลลัพธ์เป็น React ได้ต่อนะครับ ซึ่งอันนี้แหละ Claude ทำได้ ทีนี้คำถามต่อมาก่อนที่จะไปเรื่องนั้นก็คือ แล้วระหว่าง Claude กับ ChatGPT สอง ตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงตัวไหนมีการวิเคราะห์ได้ดีกว่ากัน เอาจริงในความแม่นยำเนี่ยต้องบอกว่า ChatGPT ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ได้ค่อนข้างผลลัพธ์ได้ดีกว่า ถ้าเป็นเชิง Data Analytics นะครับ อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลแล้วกัน แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ Claude เพราะ Claude เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ง่าย แล้วก็มันสามารถทำให้เราเห็นภาพได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ตัวนี้เป็นข้อมูลจากในส่วน Google Search Console นะ วันนี้ผมดึง Data จากธุรกิจในกลุ่มการศึกษานะครับ ซึ่งตัวนี้ทำไว้นานแล้วประมาณเออผมว่า สอง ปีกว่าแล้วนะครับอ่าเวลาเราเข้ามาในส่วน Overview เนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลชุดประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็มีส่วนของ performance เอ่ยมีส่วนของ index เอ่ยนะครับ ทีนี้วิธีการของเราเนี่ยเราต้องมาในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า performance เราสามารถที่จะมากดในส่วนของ full report ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ full report นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเดือนได้นะ อย่างกรณีเนี่ยจะเห็นว่า traffic ปัจจุบันของเว็บไซต์นี้ที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละแสนกว่านะครับ เดือนละแสนกว่า สาม เดือนก็อยู่ที่ประมาณ สาม สี่ แสนนะครับ วิธีการดูอาสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยได้เข้า Google Search Console นะ อันนี้คือ Traffic Organic นะครับ ก็คือเป็นคนเข้าเว็บไซต์มาจาก SEO โดยตรงนะครับ แล้วก็ไอ้กราฟขึ้นลงแบบเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือสิ่งที่มันคือเทรนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เราสามารถดูได้เลยว่าเทรนในเรื่องของเอ่อการคลิกเข้ามาเนี่ยช่วงไหนที่น้อยช่วงไหนที่เยอะนะครับ อันนี้มันจะดูให้เป็นรายวันเลย เพราะงั้นต้องบอกว่าใน part เนี่ยเราก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้อีกทีนะในเรื่องของการเช็คเทรนนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะเอาตัว Google Search Console มาใช้ในการวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับโอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะเอามาวิเคราะห์เนี่ยเราต้องดึง Data ออกมาก่อนนะ Data ที่เราจะดึงออกมาครับมันก็จะอยู่ในส่วนของ Export ตรงนี้ ทีนี้ก่อนจะ Export เนี่ยให้เลือกเดือนให้เรียบร้อยก่อนว่าแบบโอเค จะดึงช่วงระยะเวลากี่เดือนออกมานะครับ เพื่อที่จะให้มัน gen data ก็ผมก็แนะนำว่าสามารถทำเป็น สิบสอง เดือนได้เลยนะครับ ไฟล์ที่เราได้เนี่ยจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว country date device filter page query แล้วก็ search experience นะครับ ซึ่งเวลาเราเราโหลดมาให้ดาวน์โหลดเป็นตัว ซี เอส วี นะครับในการใช้งาน อย่างในส่วนที่ผมจะดึงมานะครับ หลักๆก็จะมี สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว query ส่วนของ query เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงมี top query top query ก็คือตัว keyword ที่ติดนะครับ มีการพูดถึง click impression ซี ที อาร์ แล้วก็ position นะครับ ซึ่ง data เหล่านี้แหละที่เราจะเอามานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว date นะครับ ตัว date เนี่ยก็จะมีตัว date click impression แล้วก็ ซี ที อาร์ แล้วก็ position นะครับ นี่ก็จะเอาข้อมูลมา เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไฟล์ของเราครับมาส่วนตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็กดคลิก แล้วเพื่อนๆก็เลือกไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการให้มานำมา analyze ได้นะครับ analyze ก็คือเป็นการ clean ข้อมูลมาทำการวิเคราะห์นะครับ ก็สามารถจะเลือกได้ ทีนี้พอเลือกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ตัว prompt ได้เลยนะ อย่างแรกเลย part ที่ผมต้องการให้มันทำก่อนเลยก็คือเป็นการ analyze this data นะครับ ก็อันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เขียนศัพท์ถูกอะไรมากหรอก แต่ว่าผมต้องการที่จะ test เพราะว่า part ที่ผม test เนี่ยมันจะมีทั้ง ChatGPT แล้วก็ตัว Claude นะครับ ซึ่งอย่างพอมาดูตัว Claude เนี่ยสิ่งที่มันวิเคราะห์มันก็พยายามวิเคราะห์ให้ว่าโอเค ในตัว query เนี่ยมันจะวิเคราะห์อะไรให้บ้าง observation ก็คือที่เป็น visualization ได้อะจะมีทั้งในส่วนของการทำ ซี ที อาร์ position relation นะครับ high ซี ที อาร์ ได้นะครับ มี position clustering นะครับ มันก็สามารถที่จะทำมาได้ ซี ที อาร์ rank นะครับ top performance query นะครับ ถ้าต่อมาที่มันช่วยวิเคราะห์เลยนะ คือผมชอบความตัว Claude ที่แบบเออ มันรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วมันก็ให้คำตอบเลยนะ ถ้าเป็นตัว ChatGPT เนี่ย ผมว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องให้ข้อมูลมันเยอะหน่อยนะครับ อย่างเนี้ยมันก็ให้ข้อมูลมาเลยว่า high potential query มีตัวไหนบ้างนะปัจจุบันนะครับ ตัวนี้มีอ่ะถ้าแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้จากนั้นเนี่ย part ที่เราต้องการมาดูเนี่ยเราต้องการที่จะมาดูการวิเคราะห์ของตัว Google Search Console นะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็ผมก็ให้เจ้าตัว Claude เนี่ยมันทำในส่วนของ Visualization ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ก็อย่างแรกที่มันพยายาม gen ออกมาเนี่ยคือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น High Potential Query Impression Click นะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบ แต่ว่าจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรออกมานะครับ แต่ว่าโค้ดเนี่ยข้อดีของตัวนี้เนี่ยเวลา gen เนี่ยเราจะเห็นของการทำได้เลยนี่เป็นการ gen จากในส่วนของ React นะครับ แล้วก็นำ Data ออกมาแล้วก็เอามา plot เป็นกราฟ แต่ว่าสังเกตว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรออกมา เพราะงั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดกรณีแบบนี้เนี่ยก็ให้บอกมันไปเลยนะว่าเฮ้ยโค้ดไม่เกิดขึ้นนะนี่ผมก็บอกว่าผลลัพธ์ไม่ขึ้นช่วยปรับปรุงโค้ดหน่อย พอปรับปรุงโค้ดเนี่ยอันนี้สิ่งที่ได้มานะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย นี่ก็คือใน part ของ React ที่มันมาให้นะครับถามว่าไอตัวตารางนี้คืออะไร ตัวตารางเนี่ยคือการที่เรารู้ในเรื่องของเราจะปรับปรุงยังไงอ่าคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น part ที่ทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ย keyword อะไรที่เราสามารถเพิ่ม traffic ได้นะครับ คือณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า impression มันดีมากไปดูตัวอย่าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ impression เนี่ยมันอยู่ที่ หมื่นสี่พัน เลยนะ impression เห็นใช่ไหมครับ แต่คลิกเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ ซี ที อาร์ อยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยกำลังบอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันติดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คลิกเนี่ยต่ำหรือ ซี ที อาร์ ต่ำนะครับ เนี่ยครับ นี่ โอเค impression เลขาคณิตอยู่ที่ หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ แต่ว่าคลิกเนี่ยอยู่แค่ แปดสิบห้า นะครับ เพื่อนๆพอเดาออกไหมว่าทำไม ซี ที อาร์ มันต่ำนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยนะ แต่ให้ดูก่อนเนี่ย เพราะงั้นใน part นี้เนี่ยพอเราวิเคราะห์ได้ว่า เฮ้ย ไอพวกนี้จริงๆแล้ว impression อ่า impression คืออะไร อ่ะ มาตรงนี้ก่อน impression ถ้าสมมุติว่าเว็บไซต์ของผมเนี่ยมันติด keyword คำว่าเลขาคณิตอยู่แล้วอะครับ นี่มีการค้นหา เก้าพันเก้าร้อย ครั้งต่อเดือนนะ โดยเฉลี่ย ถ้าเว็บไซต์ผมติด keyword นี้อยู่แล้ว แต่มันอาจจะอยู่อันดับอื่นที่ไม่ใช่หน้าหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยมี impression ที่สูงมาก แต่การคลิกเนี่ยต่ำมาก เพราะว่าอันดับเว็บไซต์ของผมเนี่ยมันอยู่ห่างๆนะครับ โอเค พอเห็นภาพนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว part นี้เนี่ยพอเรามานำมา analyzation เนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คืออะไรครับ ก็คือ ranking นะครับ ก็คือ ranking เพราะงั้น part ที่ผมเพิ่มขึ้นไป ผมก็บอกว่าช่วยเพิ่มในส่วนของ position ด้วยได้ไหมนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาให้ โอเค ในส่วนที่ได้เพิ่มเติมนะครับ จะเห็นว่านี่แก้ใน keyword ในตัว query ที่คำว่าแก้สมการเนี่ยเอ่อ impression อยู่ที่ หมื่นสี่พัน คลิกอยู่ที่ สองร้อย ซี ที อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด เพราะว่า position ของผมมันอยู่ที่อันดับ ห้า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมไปโฟกัสว่าให้ keyword เนี่ยมันสูงขึ้นมาอีกนะ traffic ผมจะเพิ่มได้อีกหลายเท่าเลย คือเป็นหลักหมื่นได้เลยนะครับ แค่ keyword ตัวเดียวอ่ะอย่างดูตัวนี้เนี่ยอ่ะอันนี้ต่ำไปหน่อย เอาตัว ซี ที อาร์ สูงๆนี่อยู่ฝั่งนี้ นี่ตัวนี้ สองหมื่น กว่า คลิกอยู่ที่หลักร้อย โอ้โห อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี อาร์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า position มันอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าผมแค่ไปเพิ่ม keyword สอวน คืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์เองใน Google Search Console เนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ แต่ว่าการที่เราใช้ เอ ไอ อย่างตัว Claude เนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำให้แบบเราเห็นภาพ แล้วก็เอาจริงๆนะเวลาเราไปเสนอ เช่นสมมุติให้partner เห็นหรือให้ทีมงานเราเห็นเนี่ยมันดูดีมากเลยนะมันช่วยให้แบบเราสามารถที่จะแบบ up มูลค่าของการวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับ โอเค อยู่ในช่วง ทายอิน สักครู่นะครับ เบื่อไหมครับกับการทำ SEO แบบเอเจนซี่ถ้าเป็นไปได้คุณคงอยากได้แผนการทำ SEO ที่มาจากประสบการณ์ผู้ทำธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับ ผมมีธุรกิจที่สร้างยอดขายผ่าน SEO เอง และยังดูแลโปรเจกต์ SEO ให้กับทั้งลูกค้าและพาร์ทเนอร์ สิ่งที่คุณจะได้จากการปรึกษาครั้งนี้ คือการเห็นโอกาสยอดขายหรือออเดอร์ที่มากขึ้นจากการทำ SEO หากสนใจติดต่อมายัง ไลน์ แอดได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ Google Search Console เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงเว็บไซต์เนี่ย ใครที่สนใจนะครับ ด้านล่างเรามีลิงก์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ซึ่งผมกำลังจะมีตัวคอร์สที่สำหรับคนที่ต้องการที่จะปรับปรุง SEO ให้ดีขึ้น เพิ่ม Traffic ให้ดีขึ้น โดยใช้แค่ตัว Google Search Console เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตัว Google Search Console เนี่ยมันเป็นตัวฟรีของ Google นะ แล้วมันสามารถที่จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างมากนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจตอนนี้ลงไปคลิกเพื่อที่จะรับ waiting list นะครับตัวนี้ได้นะครับ ก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างท้ายคลิปนะครับ แล้วก็จะมีอีกอีเวนต์หนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เป็นเวิร์กช็อปในส่วนของ SEO AI อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็สามารถกดในส่วนของ waiting list ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงในส่วนช่องรายละเอียดนะ เพื่อนๆลองหาดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ เพราะงั้นใน part เนี่ยเราเห็นในส่วนของการ visualization ละ เมื่อกี้เราในทำในส่วนของ data ที่มันเป็น date เอ่อตัว query นะครับ ทีนี้เราลองมาดู date บ้าง part ที่ผมต้องการวิเคราะห์เนี่ยคือผมอยากวิเคราะห์เทรนเพราะอะไรวิเคราะห์เทรนอ่ะย้อนกลับมาดูใน performance เดิมครับเห็นว่าจริงๆแล้วตลอดทั้งปีเนี่ยอันนี้แค่ สาม เดือนนะ แค่ สาม เดือนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของ traffic ที่เพิ่มน้อยเพิ่มน้อย ซึ่งอันนี้เป็นปกตินะ ต้องบอกว่าไอ้ไอ้ที่มันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าเอ่ออันดับตกอะไรนะครับ แต่มันเป็นเทรนของคำนั้นๆ หรือในช่วงเวลานั้น ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้นะครับ ซึ่งตัวเทรนเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับคำว่า Google Trend นะครับ อันนี้มันจะไม่เหมือนกัน คือเทรนในที่นี้เป็นเทรนที่เราวิเคราะห์จาก traffic ของเรา แต่ Google Trend เนี่ยต้องบอกว่ามันก็สามารถที่จะไปเช็คใน Google Trend ได้นะครับ ในส่วนของการค้นหาบาง keyword แต่ในที่นี้เราวิเคราะห์เป็นตลาดของเรานะครับ ก็ไม่ใช่อันเดียวกัน ผมวิเคราะห์ตรงนี้จาก Search Console โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้แหละมาวิเคราะห์นะครับ โดยในที่นี้ผมป้อนคำสั่งไปนะว่าวิเคราะห์เทรนที่เกิดขึ้นผ่านคลิกและเดทว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรตลอดทั้งปี และ create visualization นะครับขึ้นมาด้วยนะครับข้อมูลที่มาให้ก็คือในส่วนของเช่นผมวิเคราะห์ว่าช่วงเดือนกันยายน ช่วงต่ำอยู่ที่ แปดถึงเก้า กันยายนนะแนวโน้มคลิกต่ำที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์นะครับปึ๊บปึ๊บสรุปเทรนที่พบด้วยนะก็คือคลิกมักจะต่ำในวันเสาร์และอาทิตย์เออมีช่วงการคลิกต่ำพิเศษในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวนะครับบางเดือนมีช่วงกลางเดือนที่การคลิกต่ำช่วงต้นเดือนของบางเดือนมีการคลิกต่ำเช่นกันเพื่อเห็นภาพชัดเจนมีการทำเอ่อ visualization นะครับ visual อ่า visualization นี่ตัวนี้นะครับผมว่าถ้าตรงนี้การวิเคราะห์เป็นเทคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะเนี่ยมีการวิเคราะห์นะครับมีการพูดถึงว่าตัว visualization ตัวนี้มีการวิเคราะห์จากอะไร เนี่ยธุรกิจของคุณมีแนวโน้มที่จะมีคลิกต่ำในช่วงสุดสัปดาห์เกือบทุกเดือนนะครับ กลางเดือนหลายๆเดือนก็มีแนวโน้มที่จะคลิกต่ำนะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยชอบมากเลยนะ ผมชอบไอ้ตัวนี้มากคือแนะนำสำหรับธุรกิจวางแผนธุรกิจการตลาดหรือโปรโมชั่นพิเศษในช่วงที่มักจะมีการคลิกต่ำโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์โห โห โคตรดีเลยนะ มีการบอกอย่างนี้ด้วย เตรียมแคมเปญพิเศษสำหรับช่วงเทศกาลหรือหยุดยาวนะครับพิจารณาปรับเนื้อหาหรือบริการให้เหมาะสมกับช่วงเวลาที่มีการคลิกต่ำนะครับ ใช้ข้อมูลนี้ในการวางแผนทรัพยากรและกำลังคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้อีกเยอะนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเราสามารถใช้ตัว Claude หรือตัวจริงๆก็สามารถใช้ ChatGPT ด้วยในการวิเคราะห์ Google Search Console ได้อีกเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจการวิเคราะห์ลักษณะแบบนี้นะ หรืออยากที่จะเรียนรู้วิธีการที่จะเอา Google Search Console นี่แหละมาใช้ในการวิเคราะห์ในลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมด้านล่างเนี่ยคลิกในส่วนของ waiting list ไว้เลย เดี๋ยวผมจะทำละเอียดไว้แต่ขอเพื่อนๆที่สนใจก่อนนะครับ ก็ผมคิดว่าไม่ได้รับจำนวนมากนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ย waiting list ด้านล่างรอท่านอยู่นะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านในคลิปนี้มากครับ สวัสดีครับ